สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khawhung ที่เรียกว่า Khawhung ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map Brookhaven เช่นเคย ก็ห่างหายกันมานานประมาณเกือบสักอาทิตย์แล้วแหละ ที่พี่ไม่ได้เล่น Brookhaven เพราะว่าเข้ามาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไร แต่วันนี้พี่ได้เติม Robux ก็ไม่รู้ว่าเอ่อมี Robux เท่าไหร่นะ พี่เติมไป หนึ่งพัน บาท เพื่อจะมาซื้อ game pass ต่างๆของ Brookhaven ก็ดูก่อนว่าอะไรสำคัญบ้างที่จะซื้อ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่พี่เติมเงินของ map นี้ ก็น้องๆบอกว่าพี่เติมเอา Premier หน่อย โอเค จัดไป ตรงนี้ใช่ไหม Premier พรีเมียม อ๋อ มันไม่ได้ <laughs> ขออภัยนะน้องๆ มันไม่ได้เรียกว่า Premier มันเรียกว่าพรีเมียม โอเค จำเป็นหรือเปล่า เข้าถึงบ้านดาว โอเค อันนี้พี่พอเข้าใจได้ เข้าถึงยานพาหนะดาว โอเค สรุปก็คือเข้าถึงทุกอย่างที่เป็นรูปดาว จำเป็นมากสำหรับยูทูบเบอร์อย่างเรา โอเค ซื้อเลย สองร้อยเจ็ดสิบห้า Robux ตอนนี้พี่มีอยู่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า Robux โอเค กดซื้อเลย คุณซื้อพรีเมียมสำเร็จแล้ว
Okay.
กริ๊ง เสียงระฆังดังขึ้นมาเลย โอเคค่ะ ต่อไป อันนี้ปลดล็อกใบหน้า ไม่จำเป็นเท่าไหร่ อันที่สองปลดล็อกเพนท์เฮาส์ เราไม่ชอบอยู่เพนท์เฮาส์ เราชอบอยู่บ้าน อันที่สามไฟตามความต้องการ ไฟไหม้บ้านโดยไม่ต้องรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้น่าสนใจอ่ะทุกคน แสดงว่าเมื่อเราเปิดไฟ เราก็จะเผาบ้านหลังนั้นได้ อันนี้ อันนี้ผ่าน เอาไว้เผาบ้านน้องมิว <laughs> อันนี้เอาไว้เผาบ้านน้องมิว โอเค โอเค ห้าสิบโล เออ เอาไว้ก่อน เผื่อมี game pass ที่ราคาสูงไง เพราะว่าตอนนี้นะ Robux ของเราน่าจะเหลือไม่ถึงพันแล้วแหละ โอเค เพลง เล่นเพลงในบ้านรถหรือยานพาหนะขนาดเล็กของคุณ โดยเลือกเพลงในแคตตาล็อกเพลง อันนี้ก็ไม่จำเป็นนะ เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์ไง ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น เอ้า ไม่ได้ซื้อตั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux แน่ ต่อมา อัปเกรดยานพาหนะ อันนี้ก็ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ ปลดล็อกความเร็ว ก็ปลดล็อกความเร็วยานพาหนะก็ยังไม่จำเป็น แพ็กเรือ แล้วเราจะขี่เรือไปทำไมอ่ะ โอเค ยังไม่จำเป็น ต่อมาที่ดินปลดล็อกเข้าถึงที่ดินภาคเหนือและภาคใต้ ล็อตที่ใหญ่กว่านี้ให้ความสามารถสำหรับตัวเลือกในการเล่นบทบาทมากขึ้น ปัจจุบันเจ็ดโครงสร้าง เอ่อ บ้านแบบนี้ใช่ไหม เจ็ดโครงสร้าง โอ้โห ตั้งเจ็ด ร้อยเก้าสิบเก้า Robux โคตรแพง แต่ถ้าปลดล็อกที่ดินได้ ก็แสดงว่าพื้นที่ดินต่างๆ พื้นที่ดินเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะน้องๆ อ๋อ พื้นที่ดินแบบนี้ สามารถปลดล็อกเราเข้ามาเล่นได้ อุ้ย มีกลางน้ำด้วย ดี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  บ้านของเราจะอยู่กลางทะเลสาบ โอเค ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ มาซื้อเลย แต่รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยคุ้มนะ เพราะว่ามีแค่เจ็ดหลังเองอะซื้อซื้อ เพราะเพราะเรามาซื้อพรีเมียร์ไง เป้าหมายของเรามาซื้อพรีเมียร์อย่างเดียวแต่ Robux เหลือไง ก็ต้องซื้อซื้อไป โอเค ต่อมา แพ็คภัยพิบัติ ภัยพิบัติบ้านและอพาร์ตเมนต์สำหรับผู้ต้องการตัวเลือกการเล่นบทบาทมากขึ้น แผ่นดินไหว ข้อบกพร่อง น้ำท่วม การบุกรุก คนต่างด้าว การรั่วไหลของแก๊ส ผี ฟ้าผ่าไฟดับ เฮ้ยเฮ้ยทุกคน น่าสนใจมากเลย กดซื้อกดซื้อเท่าไหร่ ห้าร้อย Robux เดี๋ยวเดี๋ยวนะทุกคนแป๊บนึง ก่อนจะซื้อนะคะ เดี๋ยวขอมาดูที่เหลือก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ที่เหลือ สี่อัน ชุดทีม ปลดล็อกทีมทั้งหมด อันนี้ อันนี้พี่ยังไม่รู้เลยนะคำว่าทีมคือตรงไหน ชุดทีมคือ คืออะไร เท่าไหร่นะ เอ่ย สี่ร้อย โอ้โห ไม่เอา โอเค อันนี้เราไม่รู้ก็อย่าเพิ่งซื้อละกัน ต่อมาแพ็กยานพาหนะ ก็ ก็ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าพี่เขาหุงชอบวิ่งมากกว่า ที่ดินปลดล็อก ห้าร้อย เอาไว้ก่อน ที่ดิน ที่ดิน อ๋อ พวก พวกที่มีกุญแจล็อกใช่ไหม เดี๋ยวนะทุกคน ที่ดินปลดล็อก เฮ้ย ไม่ใช่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux ไม่ใช่ปลดล็อกตรงนี้ อันนี้เป็นปลดล็อกที่ดิน ก็คือปลดล็อกที่ดินตรงนี้ แต่ที่เราซื้อก็คือที่ดินตรงนี้ โอ้ ช่างมัน โอเค ม้า ม้าเราก็ไม่ได้ขี่ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะซื้อภัยพิบัติ ถ้าเราซื้อแล้วเราเอาไปใช้บ้านคนอื่นได้หรือเปล่าเนาะ ซื้อเลย โอเคค่ะ ตอนนี้พี่ข้าวหุงก็เหลือตังอยู่ ไม่ใช่เหลือตังสิ โอเคค่ะ พี่ข้าวหุงก็เหลือ Robux อยู่ แปดสิบห้า Robux เพราะฉะนั้นเราจะซื้อไฟไหม้เพื่อไปเผาบ้านน้องมิว โอ้โห ลงทุนมากเลยนะเนี่ย เสียตังค์ห้าสิบ Robux เพื่อเผาบ้านน้องมิว อ่ะ สำเร็จแล้ว ตอนนี้พี่ข้าวหุงเหลือตังโบเบะไม่เหลือเลย โอเคค่ะ งั้นมาดูกันว่าเราเสียตังค์ซื้ออะไรไปบ้าง ตรงนี้ใช่ไหมที่เราเสียตังค์ไป โอเคกดเลย โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอ้า มีแปดอันนี่หว่า แล้วกรอบแดงๆคืออะไร อู้ อันนี้สวยอ่ะทุกคน อันนี้สวย โอเค ตรงนี้ดู โอเคโอ้โห มีน้ำพุหน้าบ้านด้วย โอ้โห ตอนนี้ อ้าว เป็นโรงแรมไม่ใช่บ้าน โอ้โห ช่างเถอะ ตังโรบักในชีวิตจริงนะ เหลือแค่แปด แต่ในเกมนี้นะ เราเป็นเจ้าของโรงแรม โรงแรมสุดหรูด้วย โอ้โรงแรม ล็อกไว้ก่อน เพราะว่าตอนนี้โรงแรมยังไม่เปิดให้บริการ โอ้ตำแหน่งงานว่าง เอาไม่มีที่ว่างดีกว่า โอ้โห โรงแรม ขึ้นชั้นสองยังไงอะลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์มันต้องมีลิฟต์นะ ขึ้น ชั้นสอง ห้องมรกต โอ้โห สวีท ห้องสวีท เป็นห้องมรกต โอ้โห ว่าแต่โรงแรมเขามีตู้เซฟหรือเปล่าเนาะ ห้องไพลิน โอ้โห ฉันเป็นเจ้าของโรงแรม โอ้โห โคตรหรูเลย ห้อง ห้องรอยัล โอ้โห ห้องแบบสุดหรูอะเดี๋ยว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 โรงแรมของเราน่าจะเป็นโรงแรมผีสิง เราซื้อภัยพิบัติมาแล้วนี่ ว่าแต่มันใช้ยังไงอะทุกคน เออ นี่ไง อันนี้สระน้ำ เอาละ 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 เริ่มแล้ว โอเคค่ะน้องๆ พี่หาหมดแล้ววิ่งหาทั่วบ้านก็แล้ว ไม่เจอปุ่มกดภัยพิบัติเลย สงสัยพวกโรงแรมพวกนี้มันจะทำไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพไปบ้านธรรมดา เพื่อสร้างบ้านผีสิงกันดีกว่า โอเค ตัดภาพ ตอนนี้นะคะไม่รู้ว่าครบสิบนาทีหรือยัง แต่พอดีเห็นผู้ชายคนนี้น่ารักตะมูตะมิมากเลย เลยเอามาด้วยปะปะมาสร้างบ้านให้เขาอยู่กันเออบ้านหลังไหนดีนะเราต้องโชว์แบบความหรูหราให้เขาหน่อย นี่บ้านหรู โอเคค่ะ เข้าบ้านกันดีกว่า เราได้ผู้ชายแล้วอ่ะวาง น่ารัก เราได้ผู้ชายมาด้วย <laughs> นี่ไงเจอแล้ว ภัยพิบัติบ้าน เราจะเอาผี ผี ผี มีผีไหม เฮ้ย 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 ได้ยินเสียงด้วย นั่นไง นั่นไงอ๋อผีโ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 อเฮ้ยเฮ้ยผีผีผีนะผีผีกลัวไหมอุ้ยกลัวมากเลยเขากลัวผีเขากลัวผีเขากลัวผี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 เขากลัวผีจังเลย <laughs> เขาจะดับไฟนอนอย่างเดียวเลยเออเขาจะดับไฟนอนอย่างเดียวเลยอ่ะเออร้องไห้กลัว กลัวร้องไห้ ปะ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  ปะปะเดี๋ยวจะพาไปดูผี จะพาไปดูผีเสียงอะไรในห้องน้ำ เสียงอะไรอะทุกคน อย่าบอกนะว่าห้องนี้มีผี นี่ ไม่มี อยู่ไหนเอ่ยผีอะ โอ้ มาแค่เสียง เจอเป็นตัวแล้วจะต่อยให้ ผีผีเจอผีแล้ว โอเคค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะ ว่าแต่น้องคนนี้น่ารักตะมูตะมิมากเลยอะอยากเอาไปด้วย อยากเอากลับไปด้วยอะโอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย